สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยที่สองกันแล้วนะคะ เรื่อง myself นะคะ myself นะคะจะอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย เราเรียนกันไปแล้วนะคะ myself จะอยู่ในหน้าที่ ten ten นะคะ ten หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่สิบนั่นเองนะคะ จะเป็นในเรื่องของเราดูจากรูปสิคะ น่าจะเป็นเรื่องของใกล้เคียงกับคาบที่แล้วไหมเอ่ย ไม่ใกล้เคียงเลยเนาะ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่อง alphabet ใช่ไหมคะ คาบนี้จะเป็นเรื่องของการทักทายนะคะ ทักทายดูจากตัวละครทั้งสองนะคะ ผู้หญิงชื่อลิซ่า ผู้ชายชื่อทอมนะคะ ทอมกับลิซ่านะคะ ดูน่าจะอยู่ในบริบทไหนคะ at school นะคะ อยู่ที่โรงเรียนนะคะ โดยลิซ่านะคะ ทักทายว่า good morning Tom และทอมก็ทักทายว่า good morning Lisa นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าน้องจะได้อะไรจากบทเรียนนี้บ้างนะคะหนึ่งนะคะ จะเป็นการในเรื่องของการถามชื่อ ถามชื่อนะคะ ถามชื่อแล้วก็บอกชื่อตัวเองนะคะ การใช้ความเอ่อ apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ การใช้คำศัพท์ผลไม้ การแสดงความเป็นเจ้าของ การลา goodbye แล้วก็คำศัพท์นะคะ แล้วก็มีการทักทายสามสารทุกข์สุขดิบ เรามาดูใน lesson two ดีกว่านะคะ บทก็คือหน่วยที่บทที่หนึ่งเออหน่วยที่หนึ่งบทที่สองกันเลยนะคะ How are you นะคะ เป็นการถามเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อืม lesson two how are you นะคะ เป็นการสาระเบื้องต้นนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของการทักทาย good morning การ good afternoon และ good evening นะคะ เป็นการทักทายแบบสุภาพนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ฝึกการใช้ภาษาแบบสุภาพนะคะ Hello hi ใช้ได้นะคะ แต่ hello hi จะใช้กับบุคคลที่มีความสนิทนะคะ ส่วน good morning good afternoon และ good evening ก็คือจะใช้ได้ทุกประเภท แต่ว่าจะมีความนัยยะของความสุภาพมากนะคะ ต่อไปนะคะ การถามสารทุกข์สุขดิบของผู้อื่นนะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์ประจำหน่วยไม่มากนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนในหน้าที่ สิบเอ็ด เช่นกันนะคะ ดูนะคะ Good morning Lisa ลิซ่าตอบเลยค่ะ อยู่ดีๆ เขาต้องถามอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ ทอมน่าจะถามอะไรสักอย่างเกี่ยวกับลิซ่า พอลิซ่าตอบว่า I'm I'm อะไรคะ I'm fine thank you อะไรคะ ทอมน่าจะเดาสิคะว่าทอมน่าจะถามอะไรกับลิซ่าคะ เห็นลิซ่าบอก I'm fine ฉันรู้สึกดี เออสบายดีนะ อืม ขอบคุณ แสดงว่าน่าจะถามเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อ่าถามสารทุกข์สุขดิบนั่นเองนะคะ คำใดหายไปเอ่ย อืม ใช่ค่ะ คำว่า how โอ้ย sorry ใหญ่ไปนะคะ เล่นใหญ่ไปอีกนะคะ how อะไรเอ่ย how are you นะคะ อืม เขียนให้อยู่ในช่องนะคะ แต่ครูเป็นคนบิ๊กเบิ้มนะคะ ย่อไม่ได้นะคะ ให้อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมมันไม่มี เขามีที่ช่องว่างให้น้องใช่ไหมลูก อืม นะคะ แสดงว่าประโยคที่สมบูรณ์ที่แท้จริง ทอมน่าจะถามถ่ายลิซ่าเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เออ วันนี้เป็นไงบ้าง how are you นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูบทสนทนาคู่นี้กันดีกว่า listen and say at the morning เห็นไหมคะ ระบุเวลามาแล้วนะคะ น่าจะเป็น at in the morning อะไร เป็นเวลาอะไรเอ่ย in the morning เวลาเช้านั่นเองนะคะ อืม นะคะ เวลาเช้านะคะ เวลาเช้าเราจะทักทายว่าอะไรเอ่ย Good afternoon หรือ good evening หรือ good morning อ่า ใช่ค่ะ ตอนเช้าต้อง good morning Tom how are you Tom ก็บอก fine ดีครับ ขอบคุณครับ เห็นไหมคะ คุณครูทักทายว่า สวัสดีทอม เป็นไงบ้าง ทอมก็บอกว่า fine thank you ก็คือ สบายดีขอบคุณครับ นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ประโยคสนทนาการขอบคุณคือ thank you นะคะ ต่อไป in the afternoon afternoon แปลว่าอะไรเอ่ย อืม เวลาบ่ายไปแล้วนะคะ บ่ายนะคะ เวลาบ่ายนะคะ ให้น้องนะคะเขียนข้างบนได้นะคะ เขียนกำกับ เพราะว่าความหมายนะคะ น้องจะได้รู้ด้วยนะคะ afternoon แปลว่าเวลาบ่ายนะคะ แสดงว่าเราต้องทักอะไรเอ่ย เราน่าจะทักทายด้วยคำว่า good afternoon นะคะ good afternoon ลิซ่าคือคนนี้ใช่ไหมลิซ่าคือเด็กเสื้อกั๊ก ชุดกั๊กสีฟ้าใช่ไหมคะ Good afternoon Lisa. Good afternoon Ann. How are you? แสดงว่าเด็กผู้ชายคนนี้ถามทั้งแอนและลิซ่าใช่ไหม มาดูที่ลิซ่าตอบก่อนค่ะ Fine, thank you. Fine, thank you. ก็ดีนะ ขอบคุณ เพื่อนกันใช่ไหมคะ ต่อไปแอนก็ตอบเหมือนกันเสื้อเหลืองใช่ไหมคะ Fine, thank you. โอเคนะคะ เป็นการถามนะคะ เวลา ถามสนทนาใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างนะคะ ก็จะใช้ประโยคนี้ได้นะคะ ต่อไป อ่าแมวถามน้องนกฮูกนะคะ ครูทิ้งให้แล้วกันนะ นี่นะคะ เป็นคำศัพท์ ที่ ไม่ได้จำเป็นอะไร แต่รู้ไว้ดีกว่าใช่ไหมคะว่า O W L owl แปลว่านก ฮูกหรือนกเค้าแมวนะคะ และ cat เห็นไหมคำศัพท์ในบทเรียนมาอีกแล้ว cat ที่แปลว่าแมวใช่ไหม นกฮูกทักทายแมวว่าอะไรคะ อืม good morning. How are you นะคะ How are you เป็นยังไงบ้าง How are you เป็นยังไงบ้าง โอเคไหมเอ่ย ต่อไปแมวตอบว่า Fine, thank you ก็คือ ดี ขอบคุณนะ อืม เข้าใจไหม ต่อไป จะลาคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ จะลาแล้วใช่ไหม ไม่ใช่สิ เป็นการทักทายในตอนเย็นใช่ไหมคะ ต้องเอ่อทักทายยังไงเอ่ย Good evening. Good evening สวัสดีตอนเย็น How are you เห็นไหม ถามประโยค ถามในเบื้องต้น How are you นะคะ Fine, thank you โอเคไหมเอ่ย นะคะ มาฝึกอ่าน เราจะใช้ how are you นะคะ ในการทักทายก็ได้ หรือถามทุกสุขกันก็ได้นะคะ มันเหมือนเป็นคำสร้อยของคนไทยแล้วน้องเวลาเจอกัน เฮ้ย เป็นไงบ้าง ช่วงนี้เป็นไง นู่นนี่นั่น ถูกไหมคะ มันเป็น คำถามที่ใช้ทักทายก็ได้ หรือถามสารทุกข์สุขดิบก็ได้นะ แต่ว่าเราต้อง เราต้องตอบด้วยไหม ตอบคำว่าอะไรดี Fine, thank you. Happy, thank you ได้หมดเลยเนาะ เวลาคนตอบตอบตามความรู้สึกตอนนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูการออกเสียงคำศัพท์ในบทเรียนกันนะคะ ตัว A เห็นไหมคุณจะพูดว่าตัว A ออกเสียง แอ ตัว A ออกเสียง แอ A ออกเสียง แอ ถูกไหมคะ คำศัพท์ในบทเรียนคำแรก ถูกไหมคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย ดูจากรูปใกล้ๆ apples ใช่ไหมคะ apples แปลว่าผลแอปเปิลใช่ไหมคะ ต่อไป สัตว์ตัวนี้ในช่องนี้คือ ant a n t ant ถูกไหมคะ ant แปลว่าอะไรเอ่ย มดนะคะ ต่อไปมดถือขวาน แสดงว่าคำศัพท์ต่อไปนี้ก็เป็นคำว่า axe axe แปลว่า ขวานนั่นเองนะคะ ต่อไปมีตัว A แล้วต้องมีตัว B นะคะ B ตัว B ออกเสียงเป็นอะไรคะ ทาง phonetic ทาง phonics คืออะไรเอ่ย B ออกเสียง b b นะคะ B คำแรกเออเลยนะคะคำว่าอะไรเอ่ย เด็กชายถือกล้วย กล้วยภาษาอังกฤษคือ อืม ใช่ค่ะ banana นะคะ banana ต่อไป เด็กผู้ชายนอนอยู่บนเตียง เตียงภาษาอังกฤษคือ bed นะคะ ต่อไปเด็กผู้ชายเป็นเด็กผู้ชายนะใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษคือ boy นะคะ ทวนอีกครั้งค่ะ แอปเปิลภาษาอังกฤษคือ apple ขวานคือ axe มดคือ ant นะคะ ต่อไป B กล้วยภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย banana banana นะคะ banana นะคะ banana แปลว่าอะไรเอ่ย banana แปลว่าอะไรเอ่ยคะ กล้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กผู้ชาย I'm a boy boy แปลว่าเด็กผู้ชายนะคะ boy และ he sleep on the bed bed แปลว่าเตียงนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้เรามาทบทวนกันในเรื่องของ alphabet นะคะ เป็นเรื่องของบทเรียนที่แล้วนะคะ มีใครจำ phonetic ไม่ได้นะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ด้านล่างคลิปนะคะ มันจะมีแบบทดสอบในเรื่องของการออกเสียง phonics และอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวครูจะแนบไว้นะคะ ตอนครูขณะส่งลิงก์หรือใครไม่ไม่ได้ทันตรงนั้นก็สามารถดูใต้คลิปได้นะคะ ครูจะทิ้งลิงก์ทำแบบทดสอบในเรื่องของการอ่านออกเสียง phonics และตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ รบกวนน้องทำนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็ประเมินความเข้าใจของน้องด้วยนะคะ ต่อไปกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ทักทายลิซ่าว่าอะไรเอ่ย เพราะเขาน่าจะให้เขียนอะไรเอ่ย เขียนประโยคให้ถูกต้องแล้วฝึกพูด นั่นเองนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้น่าจะตอบน่าจะถามทักทายลิซ่าว่าอะไรเอ่ย Good morning Lisa ดูลิซ่าก่อนน่าจะถามว่าน่าจะตอบอะไรจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดในบทเรียนเราคืออะไรคะ I'm fine หรือ fine thank ก็ได้นะคะ โอเคไหมเอ่ย นะคะ ลิซ่าน่าจะถามอะไรอยู่ดีตอบ thank you Good morning Lisa จุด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 ถามแบบนี้ในบทเรียนเราคืออะไรเอ่ย ถามรอคำตอบแบบนี้ก็คือ how are you นะคะ ถูกไหมคะ Good morning Lisa how are you นะคะ ลิซ่าควรตอบอะไรเอ่ย I'm fine ก็ได้นะคะ I'm fine ก็ดีนะ ฉันดีอยู่ ก็คือ สบายดี ขอบคุณนะคะ I'm fine thank you ต่อไปนะคะ มีใครทันไหมเอ่ย นะคะ มีใครทันไหมเอ่ย เราไปทำไปด้วยกันนะคะ การฝึกเขียนประโยคแล้วก็ฝึกพูดด้วยนะคะ ไหนเรามาทวนกันดีกว่า เด็กผู้ชายคนนี้ทักลิซ่าว่าอะไรเอ่ย Good morning Lisa how are you Good morning Lisa how are you สวัสดีตอนเช้าลิซ่า How are you แปลว่าอะไรเอ่ย How are you อืม แปลว่าเป็นไงบ้างใช่ไหมคะ ลิซ่าตอบว่าอะไรเอ่ย I'm fine หรือ fine thank ก็ได้ fine thank you ได้หมดเลยนะคะ ครูเขียนเต็มเพื่อให้น้องรู้รู้สึกว่า เออ มันเต็มเต็มบรรทัดนะ น้องสามารถเขียนเฉพาะตัวนี้ก็ได้ fine thank you ได้หมดกันเลยนะคะ ครูเขียนประโยคเต็มไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ I'm fine thank you นะคะ เป็นประโยคในบทเรียนนะคะ ทีนี้เวลาเจอกันทักทายเพื่อนเราน่าจะสนทนากันได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ A กับ B สนทนากัน น้องจะดูดูออกไหมเอ่ยว่า น่าจะเป็นภาพใดนะคะ Good morning how are you B ตอบว่า fine thank you น่าจะเดาว่าเป็นภาพไหนเอ่ย อืม น่าจะไม่ใช่ข้อที่สองใช่ไหมคะลูก เพราะว่าดูจากนั้นเด็กกำลังข้ามโนข้ามถนนใช่ไหม น่าจะตำรวจน่าจะไม่ได้ทักทายอะไรใช่ไหมคะ น่าจะเป็นสองคนนี้ในภาพแรกที่กำลังคุยกันก็คือการทักทาย ถูกไหมคะ อืม ให้ทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ ก็กากบาทไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ฝึกและก็ออกเสียงคำศัพท์ apples ก็คือผลแอปเปิลนั่นเองนะคะ และ bed เห็นไหมคะ bed เตียงนอน B B A D bed เตียง apple bed เตียง โอเคไหม ได้มาสองคำวันนี้ ได้สองคำศัพท์สองคำคือคำว่าอะไรบ้างเอ่ย apples และ bed เตียง ต่อไปอีกคำหนึ่ง clock ถูกไหมคะ clock แปลว่าอะไรเอ่ย อืม นาฬิกาปลุกนะคะ ฝึกเขียนนะคะ เขียนยังไง เขียน เขียนตัวประจง เขียนช้าๆนะลูกนะ ต่อไปตัว D ค่ะ durian durian ก็คือทุเรียนนะคะ เห็นไหมยากไหมเอ่ย อืม ฝึกเขียนนะ เวลาว่างเอามาเขียนได้นะคะ ครูไปได้เลยเนาะ ไม่ต้องฝึกเขียนบรรจงผ่าน แบบนี้ก็ได้นะคะ ให้น้องกลับไปเขียนในหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย สิบหก นะคะ กลับไปเขียนนะคะ เขียนบรรจงนะคะ ต่อไปเราฝึกเขียนคำศัพท์ดีกว่า ครูจะได้มีส่วนร่วมกับนักเรียนนะคะ คำแรก ดูรูปเราซิเป็นรูปอะไร ติ๊กตอก เป็นอาหารของ monkey monkey แปลว่าลิง ลิงกิน กล้วย กล้วยภาษาอังกฤษคือ banana ถูกไหมคะ banana แปลว่ากล้วยนะคะ ต่อไปฝนตกก็กางร่ม ร่มภาษาอังกฤษคือ umbrella นะคะ umbrella U อืม ขอบคุณทุกการสะกดคำร่วมกับคุณครูนะคะ โอเค umbrella แปลว่าร่ม This is umbrella. What color? Colors is umbrella? อืม pink หรือ purple ไม่แน่ใจนะคะ What color แปลว่าสีอะไร ครูถามว่า umbrella นี้สีอะไรนะคะ ต่อไป ดูเด็กคนนี้น่าจะทักทายหรือเปล่า ทักทายหรือเปล่า เดี๋ยวครูจะมีเกมให้นักเรียนเล่น ลองเดาซิว่าเด็กคำนี้เป็นคำศัพท์คำว่าอะไร ผ่านมาแล้วนี่จำได้ไหมเด็กน้อยอยู่บนเตียง เด็กน้อยผู้ชายเรียกว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวครูมีเฉลยมาให้ ติ๊กตอก ติ๊กตอกได้ไหมเอ่ย เรามาดูกันนะคะ boy โอเคไหม ต่อไป next one is four. Number four is what picture? รูปอะไรเอ่ย what picture?
มดคือ ant A A N T ant มดนะคะ ต่อไปคำนี้เจอบ่อยๆมาก บ่อยกว่าหน้าครูอีกใช่ไหมคะคำศัพท์นี้ apples ใช่แน่นอน ถูกต้องปรบมือให้กับตัวเองหน่อยและ the last one is number six รูปอะไรเอ่ยอ่าเตียงนอนภาษาอังกฤษคือ bed b e d bed เตียงนอนนะคะ โอเคไหมเอ่ย มีเรื่องน่าเศร้าสำหรับคนทำไม่ทันนะคะ เดี๋ยวครูย่อให้นะคะ จดนะคะ อย่าจดหยาบ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เรียนเรียนเรื่อยๆนะคะลูก ไม่ต้องรีบ ตรงในข้อที่สองนะคะ ตอนเช้าๆ ดูดูจากรูปนะ มีสองช่วงเวลาให้น้องเติมคำศัพท์ เห็นไหม คำใดหายไปดูตอนเช้าพระอาทิตย์โผล่จากหัวภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย Good อะไร Good morning ใช่ไหม O R N I N G โอเค เอาใหม่ ครูผมเขียนไม่ทันแล้วเขียนเป็นพืชแล้วครู เอาใหม่นะคะ ตอนเช้าใช่ไหมดูจากรูปมีพระอาทิตย์มี have the sun behind this mountain ใช่ไหมคะ ก็คือมีพระอาทิตย์ขึ้นตามทิวภูเขาใช่ไหมคะ แสดงว่าเวลานี้ต้อง good อะไร ตอนเช้า good morning yep Good morning Ann คุยกับลิซ่าใช่ไหมลิซ่าทักแอนว่า good morning Ann จุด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  R จุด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 น่าจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย ในบทเรียนวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร ใช่ค่ะ ถูกต้อง how how อะไรเอ่ย how are you ถูกไหมคะ ต่อไปแอนน่าจะตอบคำว่าอะไรเอ่ย Thank you อ่ะมีครูใบ้แล้ว thank you แล้วค่ะ thank you fine thank you นั่นเองนะคะ ได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ ช่วงเวลาน่าจะคล้อยบ่ายแล้วนะคะ ลิซ่ากับทอมเขาคุยกัน ทักทายกันทั้งวันค่ะ ทุกวี่ทุกวัน น่าจะทักทายคำว่าอะไรเอ่ย โอเคค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ Good อะไรเอ่ย Good afternoon นะคะ afternoon อืม ไม่พอ ครูขออนุญาต ลบนะคะลูก เพราะไม่พอนะคะ เนื่องด้วยช่วงตัวนะคะ เขียนให้ช้าๆ อ่านง่ายๆเนาะ Good afternoon Tom นะคะ ลิซ่าผู้ใจดีทักทายทุกคนเลย สวัสดีแล้ว ทักทายเสร็จแล้วเราต้องตอบ ถามเขาต่ออีกนิดนึงคืออะไร How อะไรเอ่ย How are you นะคะ ต่อไป ทอมก็บอกว่า fine fine แปลว่าอะไร เออ รู้สึกดี ก็ดีนะ แล้วก็ตอบขอบคุณแบบสุภาพคือคำว่าอะไรเอ่ย อืม thank you นะคะ Thank you อืม โอเคไหมเอ่ย ทันไหม เรามาช่วยกันทำงานหรอก เราจะไม่ทิ้งงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ไหมคะลูก เราก็มาทำด้วยกันนี่แหละค่ะ ต่อไปนะคะ เอ้า จบแล้ว จบคาบแล้ว เห็นไหมเอ่ย ยากไหมคะ อืม ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ด้านล่างคลิปนะคะ ในช่องข้างล่าง เดี๋ยวครูจะส่งแนบเป็นลิงก์ทำแบบทดสอบนะคะ ในเรื่องของการอ่านโฟนิกส์ แล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ที่เราไปเรียน ที่เราเรียนครั้งก่อนใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่แม่นเนาะ จะทบทวนอีกสักครั้งก็ได้ในคลิปก่อนๆ โอเคไหมคะ อืม สำหรับบทเรียนวันนี้จบแล้วนะคะ จบแบบ ได้คำศัพท์อะไรบ้าง apples bed คำว่าอะไรอีก clock durian มีคำว่าอะไรอีก เยอะแยะเลย umbrella boy and เยอะแยะมากมายนะคะ คำศัพท์ในบทเรียนวันนี้นะคะ ฝึกออกเสียงนะคะ แล้วก็สะกดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ